สวัสดีจ้าทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง Extern Bahboh วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับความรู้อีกแล้ว เออ ก็ความรู้มันมาบ่อยนะ เพราะว่าเพจเราเป็นเพจความรู้คู่คุณธรรม
นำวิชามุ่งพัฒนาตนเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบ
ไม่ใช่ อันนี้ก็คือคติพจน์โรงเรียนนะ แต่ว่าเพจเราเนี่ยมุ่งหวังให้ลูกเพจทุกคนเนี่ยนำความรู้ที่เราบอกเนี่ยไปใช้เพื่อที่จะเราจะได้มีผิวพรรณหรือว่าผิวหน้าที่ perfect ที่สุด แล้วก็ผิวหน้าดีที่สุดสำหรับทุกคน ซึ่ง topic หรือว่าประเด็นที่เราจะมาพูดในวันนี้นั่นก็คือล้างหน้ายังไงเพื่อป้องกันสิวหรือว่าไม่ให้สิวขึ้นนั่นเอง หรือว่าพูดง่ายๆก็คือวิธีการล้างหน้าให้ไม่เป็นสิวนั่นเอง ซึ่งหลายคนก็ถามมาเยอะมากว่า การล้างหน้าที่ถูกต้องการล้างหน้าที่ป้องกันสิวได้เนี่ยมันมีอะไรมันคืออะไรแล้วมันใช้วิธีการไหนได้บ้าง เราก็จะมาพูดถึงทั้งว่าวิธีการที่เราใช้แล้วมันรู้สึก work แล้วก็วิธีการที่เขามีงานวิจัยอ้างอิงหลักการต่างๆในการล้างหน้านั่นเอง ทุกวันนี้ปัญหาสิวเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าฮอตฮิตมาก เพราะว่าจากสภาวะแวดล้อมในประเทศไทยหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่วันนี้ก็ประเทศไทยก็ขึ้นเป็นอันดับเจ็ดของโลกแล้ว หรือว่าปัญหาโควิดที่เราต้องใส่แมสกันตลอด เกือบจะตลอดที่เราออกจากบ้าน ซึ่งแบบที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เอ่ย แมสเอ่ย ทั้งสองอย่างเนี้ยมันทำให้เกิดสิวได้อยู่แล้ว แล้วก็มันก็เลยเป็นปัญหาใหญ่ของสำหรับแฟนเพจเราทุกคนในวันนี้ เราก็เลยจะพูดถึงว่าวิธี basic เลยที่มันช่วยลดการเกิดสิวได้นั่นคือการล้างหน้า เพราะว่าการล้างหน้าเนี่ยแค่เราล้างหน้าสะอาด เราก็จะลดปัญหาผิวปัญหาต่างๆได้มากมายเลย หนึ่งในนั้นก็คือปัญหาสิวที่จริงแล้วสิวเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆใหญ่ๆเลย ก็คืออย่างแรกนั่นก็คือสิวอุดตัน สิวอุดตันเนี่ยมันเกิดจากการที่เวลาเรามีรูขุมขนถูกไหมเราจะมีเซลล์ไขมันหรือว่าต่อมไขมันพวก sebum gland เนี่ยที่มันจะคอยผลิตน้ำมันมาตามรูขุมขนอยู่แล้ว ซึ่งถ้าน้ำมันเนี้ยมันผลิตมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นจากฮอร์โมนจาก activity ต่างๆ หรือว่าจากการใส่แมสต่างๆเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการอุดตันได้ เพราะว่ามันยิ่งสร้างยิ่งสร้างแล้วมันก็จะไปอุดแล้วมันจะไม่เกิดการอุดตันได้ หรือว่าการล้างหน้าที่ไม่สะอาดพวกสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการอุดตันก็คือมันจะไปปิดตรงรูขุมขน หรือว่าพวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆ หรือว่ามลภาวะต่างๆเนี่ยมันก็จะไปอุดรูขุมขนได้ทำให้เกิดการอุดตัน ต่อมาสิวอักเสบ สิวอักเสบเนี่ยเกิดการเกิดจากการแบบติดเชื้อพวกแบคทีเรียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียแกรมลบแกรมบวก พวก Staph aureus อะไรแบบนี้หรือว่าแบคทีเรียที่ทำให้ก่อสิวหรือว่า C. acne นั่นเองก็สามารถทำให้เกิดสิวอักเสบได้ ซึ่งสิวอุดตันเนี่ยจะสามารถเป็นสิวอักเสบได้ แบบที่ทุกคนรู้ว่าสิวอุดตันมันเหมือนระเบิดเวลาที่คอยจะกลายเป็นสิวอักเสบทุกเมื่อ เมื่อใดที่พวกแบคทีเรียพวกนี้มันเดินไปตกหลุม มันก็จะเจริญเติบโตแล้วก็กลายเป็นสิวอักเสบได้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีสิวอุดตันเยอะ เราก็จะมีโอกาสเป็นสิวอักเสบได้ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมาพูดถึงวิธีการที่มันช่วยล้างหน้าให้ได้ลดทั้งสิวอุดตัน แล้วก็สิวอักเสบนั่นเองในคราวเดียวกันเลย หลักการหลักๆเนี่ยเราขอแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ข้อเลยก็คืออย่างแรก เราจะให้ทุกคนเนี่ยใช้เทคนิคการล้างหน้าที่เรียกว่า double cleansing ก็คือการล้างหน้า สอง step สอง step มันคืออะไรก็คืออย่างแรกเราใช้ Makeup Remover เช็ดพวก Makeup ออกก่อนถึงแม้ว่าเราไม่ได้แต่งหน้าเราก็ต้องใช้ Makeup Remover หรือว่า Cleansing นะ เพราะว่าพวกมลภาวะต่างๆ หรือว่าน้ำมันต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถล้างหน้ารอบเดียวออกได้ ถึงจะเป็นผู้ชายที่แบบไม่ออกไม่แบบไม่แต่งหน้าก็เถอะแค่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยออกกำลังกายก็สามารถทำให้เกิดการอุดตันได้แล้วถ้าล้างหน้าไม่สะอาด ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยต้องใช้หลักการล้างหน้าที่เรียกว่า double cleansing ก็คือใช้พวกแบบ cleansing ก่อน พวกแบบ micellar อะไรแบบนี้พวก makeup remover ก่อนแล้วค่อยใช้ cleanser หรือว่าโฟมล้างหน้า แล้วก็อันนี้มันมีงานวิจัยที่เขายืนยันแล้วนะว่าการใช้วิธีการล้างหน้าแบบนี้มันช่วยลดโอกาสการอุดตันของรูขุมขนได้ก็คือลดพวกสิวอุดตันได้นั่นเอง อย่างที่ สอง เลยก็คือสำหรับคนที่เป็นสิวอะเราแนะนำให้ใช้พวกแบบ Makeup Remover หรือว่า Cleansing Micellar ที่เป็นเนื้อ micellar ก็คือเป็นเนื้อน้ำมากกว่าเนื้อ oil เพราะว่ายิ่งเราใช้เนื้อ oil มันก็จะมีโอกาสเสี่ยงในการอุดตันดังนั้นเนี่ย choice ที่ดีที่สุดก็คือพวกกลุ่ม micellar แล้วก็อย่างที่ สาม พวกโฟมล้างหน้า หรือว่าพวก cleanser เนี่ยเราก็ควรจะหาส่วนผสมที่มีส่วนผสมของ เอ เอช เอ บี เอช เอ หรือว่าสารที่ช่วยลดในการอักเสบต่างๆ นั่นเอง เราจะหา cleanser ที่เป็น เอ เอช เอ บี เอช เอ แล้วก็สารลดการอักเสบได้ที่ไหนเราก็แนะนำเช่นตัวของ Clean and Clear มีทั้ง เอ เอช เอ บี เอช เอ แล้วสารลดการอักเสบก็คือตัวพวก Neem Extract หรือว่าสารสกัดจากใบสะเดาอะไรแบบนี้มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลย แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยอันนี้เป็นวิธีที่เป็นความเชื่อนะ เราก็พยายามหางานวิจัยที่จะ support อันนี้แล้วเราก็หาไม่เจอนั่นก็คือการล้างหน้าตามแนวรูขุมขน อันนี้เราคิดส่วนตัวนะว่าถ้าเราล้างหน้าตามแนวรูขุมขนอะมันจะไม่ทำให้เกิดการระคายเคือง เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราสวนขึ้นไปอะมันก็จะเหมือนเป็นแรงที่มันสวนขนอะเออเธอคิดออกปะมันก็จะเหมือนทำให้เกิดการระคายเคืองได้ดังนั้นเนี่ยการล้างหน้าตามรูขุมขนก็อาจจะมีส่วนช่วยในการลดการระคายเคืองแล้วก็การอักเสบได้ ซึ่งตามแนวรูขุมขนทำยังไงก็คือถ้าตรงเนี้ยเราก็ลูบลงลูบลงลูบลงถูกไหมแต่หน้าผากมันก็ลูบขึ้นลูบขึ้นลูบขึ้นอันนี้ก็ลูบลงลูบลง แบบที่เราบอกไปว่านอกจากเราจะมาสอนวิธีหรือว่าบอกวิธีการแล้วเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมที่น่าสนใจที่ช่วยในการล้างหน้าแล้วก็ลดสิวได้เลย ซึ่งวันนี้ตัวที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือตัว Clean and Clear Acne Clearing Cleanser ตัวนี้เลย ซึ่งตัวนี้มันเป็นแบรนด์ drugstore ที่ราคาย่อมเยามาก ซึ่งเอ่อมันก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งของ Clean and Clear ที่ออกใหม่แล้วเราลองดูส่วนผสมแล้วเนี่ย มันก็น่าสนใจเราก็เลยได้ลองเอามาใช้ดู ซึ่งทางแบรนด์เขาเนี่ยเคลมว่าตัวเนี้ยมันช่วยลดสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย มันก็คือน่าสนใจมากเราก็เลยได้เอามาลอง เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่าส่วนผสม Active Ingredient ที่สำคัญของเขามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลย แบบที่เราบอกไปว่า cleanser ที่ดีต้องมี บี เอช เอ ถูกไหมซึ่งน้องคนนี้เขาก็มีตัว salicylic acid ซึ่ง มันเป็น เอ่อ บี เอช เอ ก็คือคุณสมบัติพิเศษก็คือมันสามารถละลายดีในไขมัน ดังนั้นเนี่ยมันจะสามารถเวลาเราใช้แล้วมันจะซึมลงไปในพวกต่อมไขมันได้ มันจึงช่วยลดความมันแล้วก็ลดได้ทั้งสิวอุดตัน และนอกจากนั้นเนี่ยตัว salicylic acid เนี่ยมันยังมีงานวิจัยได้ด้วยว่าช่วยลดการอักเสบได้ ดังนั้น salicylic acid ตัวเดียวลดได้ทั้งสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบ แล้วแบบที่แบรนด์เขาเคลมไปว่ามันช่วยลดสิวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ก็เพราะว่ามันมีซาลิซิลิกนี่แหละ ตัวต่อมาที่น่าสนใจนั่นคือมันมีสารที่ช่วยในการลดการอักเสบได้ นั่นก็คือตัว Neem Extract หรือว่าสารสกัดจากใบสะเดา ซึ่งตัวนี้มันช่วยในการลดในการอักเสบ ก็คือมันยับยั้งไซโตไคน์หรือว่า pro-inflammatory cytokine ซึ่งเป็นสารที่เวลาร่างกายเราจะเกิดการอักเสบเนี่ยมันจะหลั่งออกมา ดังนั้นเนี่ยเมื่อถูกยับยั้งไปมันก็จะช่วยลดการอักเสบได้ ซึ่งตัว Neem Extract เนี่ยเราก็ไม่ได้พูดแบบงูงูปลาปลานะ ก็คือทางเขาเนี่ยหรือว่าทางตัว Neem Extract เองเนี่ยมันก็มีงานวิจัยออกมาแล้วว่ามันสามารถช่วยลดการอักเสบได้จริงเลย ก็คือไม่ได้พูดมั่วๆนะ มันมีงานวิจัยรองรับแล้วนะ เราถึงกล้าพูด ตัวนี้เขาถูกทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังแล้วว่าตัวนี้อ่อนโยน ดังนั้นเนี่ยคนที่ผิวแพ้ง่าย หรือว่าผิวที่มีแนวโน้มที่จะเป็นสิวง่าย หรือว่าคนที่เป็นสิวเนี่ยสามารถใช้น้องคนนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า texture ของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะอ่าเดี๋ยวเราจะบีบให้ดูเลยนะเนี่ย ก็คือเขาอ่ะจะเป็นแบบเจลใสๆแล้วมีความออกเขียวๆเหลืองๆหน่อยอันเนี้ย ดังนั้นเนี่ยเวลาใช้อ่ะก็คือสามารถล้างหน้าได้ปกติเลย ก็คือหลังจากเราทำความสะอาดหน้าได้แล้ว เราก็มาใช้วิธีนี้ในการล้างต่อมาใช้ cleanser ตัวนี้ในการล้างต่อได้ หลายคนถามว่าคนที่แบบอายุน้อยๆหรือว่าเป็นวัยรุ่นสามารถใช้ได้หรือเปล่าตัวนี้ก็คือน้องคนนี้เขาถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับคนที่เป็นสิวในวัยรุ่นอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ได้ ถ้าพูดจริงๆจาก ingredient ต่างๆเนี่ยมันช่วยตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นสิวอักเสบแล้วก็เป็นสิวอุดตันได้ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถไปลองได้ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการล้างหน้าใน routine เรานะว่า ในแต่ละวันเนี่ยเราล้างหน้ายังไงเพื่อที่จะลดการเป็นสิว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคน
อันนี้ลัดขั้นตอนเลยนะ เราได้ไปทำการแบบใช้ cleansing มาแล้ว ก็คือเราได้ไปเช็ด micellar มารอบนึงแล้วแล้วเราจะมาบีบตัว Clean and Clear Acne Clearing Cleanser ตัวนี้ ก็คือแบบที่บอกว่าเนื้อเขาอะเป็นเจลแบบนี้เลย เป็นเจลสีเหลืองๆเขียวๆหน่อย แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆหน่อยนี่แล้วเราก็จะล้างหน้า หนูก็นวดไปเลยนะ ก็คือล้างตามแนวรูขุมขนว่าแบบนี้นะทุกคน แก้มก็ปัดลง เดี๋ยวจะสวนรูขุมขนไม่ได้ ล้างไปเลย เดี๋ยวขอไปล้างหน้าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมานั่งคุยกันต่อ
อ่ะอันนี้หลังล้างหน้าแล้วนะ หลังจากที่เราได้ไป ล้างหน้ามามันก็จะผิวก็คือไม่รู้สึกตึงเลย ก็ผิวเนี่ยมันดูสะอาด แล้วก็ล้างหน้ามันสะอาดหมดจดมากขึ้น เพราะแบบที่เราบอกไปมันต้องใช้ double cleansing อะเนาะและที่สำคัญเลยข้อดีที่สุดที่เราชอบสำหรับตัวนี้ก็คือ ราคาย่อมเยามาก ก็คือถ้าใครไปซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น อ่ะมันจะราคา ห้าสิบห้า บาท ถูกมากไม่ถึงร้อยเลยพวกเธอ เอาจริงๆนะโฟมล้างหน้าที่ถูกและดีอ่ะมีอยู่จริง แค่เรารู้จักเลือกให้มันตรงกับสภาพผิวแล้วก็ตรงกับปัญหาเราให้ได้มากที่สุดอ่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้มาแนะนำ trick แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มันจะช่วยล้างหน้าให้ลดสิว ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรก็สามารถเมนไว้ในใต้คลิปนี้สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง Extern Bahboh ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย